และแล้วก็ถึงคราวที่เราจะต้องจัดการกับหิมะให้เป็น ที่เป็นทางเป็นระเบียบเรียบร้อย ตอนนี้เจ้าอาวาสกับรองเจ้าอาวาส กำลังพิจารณา ท่านอาจารย์การกำลังว่าน กำลังหว่านเกลือ สุดท้ายแล้ว ก็สู้เกลือไม่ได้ พวกหิมะนี่เขาจะแพ้เกลือ เพราะความเย็นจะแพ้เกลือ ถึงว่าสมัย ตอนที่เราเป็นเด็ก คนที่ขายไอศครีม เขาจะเอาเกลือใส่รถไปด้วย ไอเราก็ไม่เข้าใจว่าเขาใส่ทำไมเนาะเพิ่งมารู้คำตอบ
ไม่หนาวเหรอ
เมื่อไม่กี่ปีมานี้เอง
หนาวหรือเปล่า
เมื่อ <laughs>
ไม่ใส่เสื้อเลย
พี่ยาดูดิ ดูแอปตัวนี้มันสุดยอดไหม
โอ้
มันสามารถทำอย่างนี้ได้เลย เหมือนเข้ากับบรรยากาศเลย แอปตัวนี้เขาดีนะเนี่ยเขาสามารถที่จะ ให้เข้ากับบรรยากาศได้ ลองใช้ดูนะถ้าใครสนใจแอปนี้ก็ โทรมาถามหลังไมค์ได้ สิบเอ็ด ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็เป็นวันที่หิมะ มาเยี่ยมเราอีกแล้ว ระวังนะญาติโยมที่อยู่ในโซนหิมะจะไปไหนทำธุระปะปังอะไร ขับรถขับราก็ต้องระมัดระวัง มัจจุราชขาว เขาสวยแต่รูปจูบไม่หอมนะ ต้องระมัดระวัง อ้าวไก่งวง ไม่หนาวเหรอเนี่ยมายืนอะไรตรงเนี้ยนะฮะ มุมนี้ก็สวยนะ